บุญพิธีมงคลในวันนี้ เพื่อที่จะมาร่วมสร้าง หล่อพระอุปคุตกับพระครูบา
เปล่งวาจากล่าวคำบูชาครูตามคณะพราหมณ์ดังๆให้ฟังเป็นวจีสุจริตยะมหัง ครูอาจาริยัง สรตังคโต อภิปูชิยามา ข้าพเจ้า
ขณะนี้คุณสุภชัยแก้วจีนคุณยานวันเดชพงษ์เจ้าของบริษัท ลูกชิ้นโกเบ จุดเทียนที่เครื่องทองน้อย
พญานาคในครั้งนี้ขอให้ออกมาสวยสดงดงามสมดังตั้งจิตอธิ
ดลบันดาล
วชิรินทร์
ให้ปวงข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ
ในนามของคณะศิษย์พระครูบาวชิรินทร์และกัลิยาณมิตรญาติธรรม
ตลอดกาลนานเท ญ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอจงเป็นดังใจหวังแม้นท่านใดประกอบกิจหรือพุทเถระน้อมถวายแด่ท่านท้าวเวสสุวรรณทองคำพระพรหมานัง อาหังสยามิ สังฆังวันทนานัง และเหล่ากัลยาณมิตรญาติธรรมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านทุกกายสังขาร ในลำดับต่อไป ขออนุญาตพระคุณเจ้าอีกสักนิดหนึ่ง ขออนุญาตนำพาคณะท่านเจ้าภาพ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ บทสวดพระคาถาชัยชนะมาสวดเพื่อเสริมความเป็นมงคลด้วยพญานาคราชองค์ดำเพื่อที่จะได้บังเกิดความกายะ นะอาอุนะอานะวะสุตวะสุสุตวะมีศีลบารมีภาวนาบารมีทานศีลภาวนาจะเป็นเสบียงของเราท่านทั้งหลายทั้งในภพนี้และภพหน้าทำนาภวจิตชาตินี้ เอาละเอาญาติโยมพร้อมนะ กายะ ยะ ปะ วะ ปะ อิสะ นะ มา นะ มา อา อุ นะ จตุสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสปลอดภัยจะพยานอันตรายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทินสิริโภคานามาส
ระวังกันให้ดี ที่แล้วเจอไปสี่ห้ารายนะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาทุกท่านนะ ขอความกรุณาท่านขอกำลังดูแลให้ดีนะครับนะ อ่า อ่ามีมิจฉาชีพแฝงเข้ามา
พี่จ๋า และกระเป๋าสตางค์นะครับรบกวนรักษาดีๆนะครับ มิจฉาชีพมีนะครับพี่จ๋าระวังให้ดี
นี่เอารวย เอาเข้ามา
นำอัญเชิญท่านมาเปิดภูมิทิพย์มาเปิดภูมิเทพมาเปิดภูมิสถาน มาเปิดภูมิ
เอาสาธุเอาคุณโยมไม่ต้องเลือกสีนะลูกนะพระครูบาหยิบสีใดให้ถือว่าเป็นมงคลนะลูกนะเรียกทรัพย์กำนันตรงนี้คนลูก X X X ไม่ ก้มก้มถวายให้เลยที่ต้องนั่งคุกเข่าก็ได้นะแม่นะขอบคุณ เราขึ้น